ค่ะมามา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hoshino Resorts Tomamu นะคะ
เอ่อ ที่ Ice Village เหรอคะใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าตรงนี้
ตรงนี้มีอะไรคะอ่ะ
อยู่ที่ Snow Marshmallow Factory
อ๋อมาชเมลโล่นะมาชเมลโล่นะคะโอ้ตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็น
เอออ๋อสวัสดีค่ะโอ้มีคนไทยด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับเอออ่ะ
ค่ะอ่า
ในนี้มีอะไรคะหมอมา
ในนี้มี Marshmallow ค่ะ
อ๋อมาชเมลโล่เหรอคะอ๋อ
อ่าโอเค เนี่ยว่าหนึ่งอันค่ะ
อืมชิมไหมคะ อืม
น้องกาย
อ๋อ
ระวังหล่นนะ ถือแน่นๆนะเกสขา
<laughs>
นี่
ต้องปิ้งไหม
ทู
あ、あ、あ、three, four? Okay, okay.
โอเคอ่ะโฟ
อ่ะ three three three
อ่ะ อ่ะอ๋อมาร์ชเมลโล่เหรอคะ
กิน อ่ะ
ทำอะไรได้คะเนี่ย
กินเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
กิน
ปิ้งก่อน
ปิ้งตรงไหนคะ
別ですよね。あ、
อ่าไปไปเขาต้องปิ้งก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ
วิ่งอยู่ข้างนอกวิ่งข้างนอก
อ๋อเหรอไปปิ้งข้างนอกกันค่ะไปเลย
มีข้างนอกที่ปิ้งด้วยเหรอ
เอออ่าไปเลยค่ะหมอมา ที่ปิ้ง
มีที่ไหนอ่ะ
ฮะ
<laughs> I thought we were gonna have a romantic moment.
อ๋อเจ้าของบอกว่ายังไม่จุดไฟค่ะ
ลูกค้ารายแรกเลยค่ะ
<laughs> อ่ามาแล้วจุดละจุดละโอ้ปิ้งด้วยกันก็ได้นะครับไม่เป็นไร <laughs> โอ้ไฟยังจุดไม่ติดเลยค่ะมาแล้วค่ะอ่าฮะไปทางนู้นไปทางนู้นไปไปไปยืนตรงนู้นค่ะเกสเออตรงนั้นค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ปิ้งแล้วนะคะปิ้งมัสเมลโล่เหรอคะ
มันจะล่วงไหมอ่ะ
อ่าลองปิ้งดูค่ะมาปิ้งแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ยังไม่ปิ้งแต่ว่ากลัวมันร่วงไง
นี่ค่ะมาร์ชเมลโล่นะคะเอากายเข้าไปใกล้ๆหน่อยค่ะมามาดูแลกายหน่อยค่ะ
มันดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยค่ะ
เป็นไงคะเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้น
อ่า นี่นี่นี่กายจิ้มลงไปอย่างเงี้ยออกมาปิ้งให้
อ๋อ อ่าเป็นไงคะเป็นไงคะปิ้งมัสเมลโล่เหรอคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็น
เอาปิ้งอ่ะ โอ้
โอ้ยกาย
เอาเอาเอาอะไรเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วจะได้เปิด <laughs> โอ้มันต้องโดนไฟไหมคะหมามา
ไม่รู้อ่ะ
เออเนี่ยจะเป็นยังไงกันคะ
เขาก็โดนกันนะ
Back in the building.
โอ้เหรอต้องโดนเลยใช่ไหมคะเอางั้นเลยเหรอคะเป็นไงเกตยังไม่ได้
นี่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 
เป็นไงฮะไม่อะโอ้เปลี่ยนสีนะฮะหมามาฮะ
เมื่อกี้ได้ยินคนบอกว่าแววๆว่ามันจะหอม
อ๋อปิ้งแล้วมันจะหอมอะโอ้ยเรามาปิ้งมัสเมลโล่กันกินกันตอนอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยฮะ
อากายโอเคละ
อ่าไปเลยค่ะ
ไปถือกิน
อ่าไหนลองชิมให้ป๊าป๊าดูหน่อยฮะ
ร้อนระวังนะ ระวังร้อนนะ ร้อนไหม
เป็นไงคะกายอ่ะอร่อยไหมฮะ <laughs> อร่อยกายบอกอร่อยป๊าป๊า
เหรอ
โอ้โหนี่สุมหัวกันใหญ่เลย
ไฟลุก
ไฟลุกเลยอ่ะ <laughs> ไม่แล้วค่ะอ่ะ
ไม่เลยค่ะ อ่ะ
อ่ะ
ได้ละ
อ่ะมาอ่ะเกสลองชิมค่ะอ่า
อ่ะถือเลย ตรงไม่ไม่ไม่ต้องกัด
เกสลองชิมค่ะอ่า
เป่าเป่าลูกเป่าลูกหายหมดแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ไม่หมดเลยมันไม่อาจจะไม่ต้องโดนเต็ม
เป็นไงเจสบอกป๊าป๊ามา เป็นไง ไปกินข้างในกันดีกว่าไป
ค้างถ่ายรูปนานค่ะ
ไปไป ไปไปกินไปกินข้างในกันดีกว่าไป ดูมาม้าทำสิเป็นไงคะเออโอ้อ่ะที่นั่งเด็กๆคือที่ตรงนี้นะคะอ่าเกสนั่งสีชมพูค่ะอ่าส่วนมาม้านั่งตรงไหนดีคะ
ไว
มานั่งบนโต๊ะเนี่ย
<laughs> อ่านั่งนั่งบนโต๊ะอ่ะกินกันนะเออมามานั่งนี้ดีกว่าค่ะเป็นยังไงสรุปแล้วเป็นยังไงเหรอคะ
มาตรงไม่ไม่อร่อยมากเลย
ตรงไม่ไม่อร่อยเหรอคะ
ฮะ เอามาใหม่แล้วคะ
อ่าใช่อันนี้
อันนี้เอาไม่ไหม้เหรอคะ
ต้องต้องเกียมเกียมอย่างนี้ถึงจะอร่อย
<laughs> อ่าอ่ามาลองกินดูค่ะ
ก็เมื่อกี้กินแล้วไง
เอากินแล้วกินเกรียมๆเหรอ
อืมจะกรอบ
ไม่ตรงนั้นมันไม่อร่อย
อ่าอ่ามากินมั่งมากินมั่ง อืม
อร่อยไหม
อืมมันก็จะเหลวขึ้นเนาะ
อืม
ไม่ไม่ตรงนี้มัน
อ่าไม่อร่อยไม่เป็นไร
อันอันเท่าไหร่คะเนี่ยอันเท่าไหร่คะ
ดูก่อนค่ะ <laughs> ไม่ได้ดูเลย ห้าร้อยเยนค่ะ
จริงๆอ่ะมันมีฟู้ดอะไรด้วยเนาะใช่ไหม
お一つ、はい、ありがとうございます。
อืมก็คือเป็น อันละห้าร้อยเยนนะคะตกประมาณสองร้อยกว่าบาทร้อยร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบบาท
อ่ะ รสชาติก็อร่อยดีแต่ว่าที่สำคัญกว่ารสชาติก็คือว่าบรรยากาศดีมากค่ะ
อืม อืม
อืมอ่ะใครอยากมากินก็มากันที่
อืม
Ice Village นะคะ
ใช่ค่ะมากินได้สนใจแล้ว
อ่ะวันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย เจ๊ใจบ๊ายบายเจ๊ใจไปไหนแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูก บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ป๊าป๊ากินให้หน่อย
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย